ไม่มีสีแดงนะครับ แต่ว่าค่าเฉลี่ยพอเฉลี่ยแล้วเนี่ยยังถือว่าสูงอยู่นะครับของทั้งของกรมควบคุมพิษแล้วก็ของกรุงเทพมหานครนะครับจะเห็นได้ว่าค่าเมืองสมุทรปราการอยู่สถานีเดียวนะครับที่เป็นสีเหลืองนะครับเพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์เนี่ยก็อันนี้จะเป็นรูปของภาพของเช้าวันอาทิตย์นะครับ ไปต่อครับ ทีนี้พอหลังจากเช้าวันอาทิตย์เป็นต้นไปสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะยังคงอยู่เนี่ยก็อาจจะถึงแค่เช้าวันพรุ่ง เข้าสู่วันที่ 16 เป็นต้นไปนะครับ เราจะเห็นภาพที่ค่อนข้างเปลี่ยนตะวันตกเนี่ยก็อาจจะยังคงมีอยู่เพราะว่าพวกนี้มันก็แวรี่ไปตามอย่างนั้นเดิมครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าอย่างไรนำเสนอข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ครับท่านประธานครับ ขอบพระคุณครับผม
ขอเชิญผู้แทนกีตาร์ครับขอเชิญครับ
Recording in progress.
ความร้อนนะคะจากข้อมูลเทคโนโลยีดาวเทียมนะคะ จากภาพการกระจายตัวนะคะของจุดความร้อนนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูก็พบมากถึงนะคะ 1,400 จุดนะคะ โดยหากเปรียบเทียบกับปีที่นะคะ โดยข้อสังเกตมานะคะ ตั้งแต่ที่เรามีการ kick off นะคะที่ 10 ที่ผ่านมานะคะ 10 11 12 นะคะ 13 ถึงแม้ว่าจะลดลงเลยทั้งนี้นะคะ 5 จังหวัดแรกที่ตรวจพบจุดความร้อนสูงสุดนะคะ ก็จะเป็นที่แล้วก็ลำปางนะคะ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็กาฬสินธุ์นะคะ ที่แต่ทีนี้มาดูต่อนะคะลงไปนะคะในห่วง ในรอบ 7 วันในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จุดความร้อนลดลงนะคะ แต่ก็
เกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่นโดยกรมประชาสัมพันธ์ดังนี้นะคะ สไลด์ถัด
นวน 1.6 ล้านไร่ มีพื้นที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์ของชาวบ้าน 1.6 ล้านไร่นะครับ จุดฮอตสปอตส่วนใหญ่นะครับของจังหวัดกาญจนบุรีเนื่องจากสภาพภูมิประเทศนะครับ อยู่ในเขตนะครับ ป่าอย่างที่ผมบอกแล้วคือทั้งป่า
ตัวเลขนะคะจุดความร้อนที่พบในพื้นที่ป่านะคะ เริ่มจะมีทิศทางที่สูงกว่าในพบอยู่แค่เพียงประมาณ 400 จุดนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเกือบ1เท่านะคะของพื้นที่ป่า